สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับวันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาปู่สายตัด นะครับท่านผู้ชม พามารับชมน้ำกันครับสูตรทำเงินนะครับ งวดที่ผ่านมา หกสิบ มา ศูนย์หก นะครับถือว่ากลับมาเดินดีพี่น้องนะครับสูตรนี้ก็ถือว่าแม่นนะครับท่านผู้ชม อ่าเอานะครับมื่อนี้เดินทางมานะครับพี่น้องจะพามารับชมครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับมาหอดมาถึงแล้วจึงเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับมื่อนี้บ่าวเฒ่าก็จะมาทำบุญน้ำปูน้ำท่านผู้ชมนะครับปูจะนะครับผมใส่ช่อฟ้านะครับประตูโค้งประตูนาวัดพี่น้องนะครับ อ่าช่อฟ้าสี่ตัวพี่น้องนะครับ อ่ามีตัวเทิงและก็ตัวตัวใต้ฟังละสอง นะครับอ่ามื่อนี้มากก็จะทำบุญน้ำปูน้ำพี่น้อง นะครับ เอานะครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับไปชมไปฟังน้ำกันได้พี่น้องเด้อสูตรทำเงินนะครับงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ถือว่าแม่นพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาหกสิบมาศูนย์หก นะครับไปชมไปฟังน้ำกันพี่น้องหาได้เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม ครับนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
จ้ะเจริญพรจ้ะ
ท่านผู้ชมนะครับวันนี้วันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง นะพาเดินทางมาหาปูสายตัดท่านผู้ชม นะครับพามารับชมนะครับผม สูตรทำเงินนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดที่ผ่านมาหกสิบมาศูนย์หกท่านผู้ชมเอาวันนี้เดินทางมาแล้วนะครับผมบ่าวเฒ่ากับทำบุญน้ำปูน้ำบุญน้ำปูน้ำท่านผู้ชม นะครับอ่า ช่อฟ้านะครับปูว่าช่อฟ้าใส่ประตู โค้งนาวัดนะครับบ่าวเฒ่ากับทำบุญนะครับผมมื้อนี้มากับทำบุญน้ำปูอีกท่านผู้ชม
อืม
นะครับเอาสาธุครับปู
สาธุสาธุ
นะครับ ปูไปเห็นว่าปูปูพึ่งกลับมาไปเบิ่งช่อฟ้าบ่ปู
ไปเบิ่งไปช่วยไปช่วยเบิ่งแล้วสั่งแล้ว
ได้บ่ปูสั่งแล้ว
สั่งแล้ว
สั่งแล้วท่านผู้ชมปูสั่งมาแล้วพี่น้องนะครับก่อนปูเดินทางนะครับก็มี เอฟ ซี เพิ่นทำบุญน้ำบ่าวเฒ่ากับทำบุญน้ำพี่น้อง นะครับบ่มากบ่น้อยก็ได้พ่อได้พ่อได้ทำบุญน้ำปูท่านผู้ชมนะครับนี่ปูว่าสั่งมาแล้วนะครับช่อฟ้าสี่ตัวนะครับใส่ประตูโค้งหน้าวัดท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวเฒ่าก็ได้ทำบุญน้ำปูน้ำอีก
ยังเหลือหลายตัวอยู่
<laughs> เออเอานะครับท่านผู้ชมเออ
เดี๋ยวสั่งไปเรื่อยๆอ่า
หาได้โชคได้มาน้ำปูเนาะ เอางวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนี่ครับผมสูตรทำเงิน นะครับสูตรทำเงินนี่พี่น้อง นะครับหกศูนย์มาศูนย์หก นะครับปูให้หกศูนย์แต่ว่าก็กลับตัวด้วยนะครับหกศูนย์มาศูนย์หก
เดี๋ยววิ่งบ่เขา
ท่านผู้ชม สูตรทำเงิน นะครับนี่พี่น้อง อ่า นะครับสูตรทำเงิน นะครับอืม นะครับอ่านะค หกศูนย์มาศูนย์หกนะครับผม เอานะครับสูตรทำเงินได้เลยท่านผู้ชมบ่ต้องรอนะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่า นะปูกาฬสินธุ์กับลงให้อยู่พี่น้องนะครับปูส่งมาให้งวดที่แล้วบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อเขาแตะงวด ห้าสองนะครับ งวดนั้นปูให้เก้าสองห้า
อืม
นะครับออกห้าสองบาทผันผันมาออกงวดนี้อีกเนาะเก้าสองนาะปูเนาะ
อ่า
เออเอาพี่น้องจังรอพุ่นนะพบใกล้ๆอ่าท่านผู้ชมมาชมน้ำกันนะครับผม
น้อง ใกล้ๆรอ อืม จะเดินต่อวะ
อ่าถ้าได้เดินนะเดินต่อได้ปูสูตรทำเงิน
<laughs> เดินต่อเถอะพอได้พอซุ่มประตูแล้ว อืม อืมพอได้ซุ่มประตู
เออ นะครับ
พอได้ช่วยกัน
อ่าถ้าผู้ใดอยากจะอันนั้นก็ add ไลน์ผู้ใดอยากไอ อันนั้นติดต่อว่าเถา add ไลน์พี่น้องศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้านะครับผม
อืม
บ่าวเฒ่ากระทำบุญน้ำปูนะครับ อ่า เป็นช่อฟ้าเป็นปู
อืม
ซีโตพี่น้องนะปูสั่งมาและละ
ยังขาดอยู่ยังบ่ครบหรอก ได้แล้วเลขตาราง
เอา เลขในตารางชุดในตารางได้แล้ว อืม โอ้
ตัวเก่าเนี่ย อืมตัวเก่าเด้อ
เอา ลงท้ายด้วยด้วยสองเนาะปูเนาะ ก็เลยได้ตัวเก่าได้พี่น้องได้อเพราะว่าปูเอา เอาหลักหน่วยตั้ง นะครับสูตรทำเงินเอาหลักหน่วยตั้ง งวดนั้นหาสองเอาสองตั้งงวดนี้เก้าสองเก้าสองตั้ง นะครับก็จะได้ตัวเดิมพี่น้อง
ตัวเดิม
นะครับตัวเดิม
เปลี่ยนแต่เลขเด่น เด่นหนึ่งกับสอง
ชุดในตารางห้าหกเจ็ด
จับคู่
ศูนย์หนึ่งสอง เด่นหนึ่งกับสองหมดปู
อืม ห้าศูนย์
วิ่ง เลขวิ่งหนึ่งกับสองได้ทำมาชมเด้อ
ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกสอง เจ็ดศูนย์ หนึ่ง เจ็ดสอง ห้า ได้ละ
นะครับหลักห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองคือเก่าพี่น้องหลักหกหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง หลักเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เอาถ้าปูเน้นปูจะเด่นตัวใดถ้าเลขเด่นเลขวิ่งหนึ่งกับสองโอ้หาหนึ่งตัด หกสองตัด
อืม
หกศูนย์ตัดออกแล้วหกศูนย์ศูนย์หก
อืม
อ่า อย่าลืมนะครับตัดตัวไหนก็เคยออกตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อของปูสามงวดถึงมาตัวตัดท่านผู้ชม นะครับ เน้นเจ็ดสองอยู่เลยปู
อืม
เจ็ดสองวันที่เราก็เน้นเจ็ดสอง
กัน
ครับ
ตัวนี้กัน
ตัวร่อง
อืม
หาศูนย์
อืม
กับตัวอะไรอีกปู
นี่นั่นไง
หาศูนย์กับหกหนึ่ง อ่า
ตัวรองตัวกัน
ครับ
ตัวนี้กันไว้
อ่าบ่ขีดบ่ขีดไว้อีกบ่ปูตัวร่อง
อืม
อ่า เอา
อืมเหลืออยู่ห้าตัว
เหลืออยู่ห้าคู่
อืม
หาสองนี่จังไหนปูหาสองนี่บ่เด่น
บัวเด่น
ครับหาสองบ่เด่นท่านผู้ชม
อืม
อ่า
บัวเด่นแล้วห้าสอง
เน้นคักๆคือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองนะปูเนาะ
อืม
อ่านะครับท่านผู้ชม เน้นคักๆเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้นะครับตัวใหญ่ๆ
อืม
นะครับผม
อืม
หนึ่งหนึ่งกับสองตัวใดเด่นปูเหล็กเด่นเหล็กวิ่ง
อืม นี่เป็นคล้ายๆกันนะ
เด่นซ้ำกันบ่ปู
อืม
หนึ่งกับสองพี่น้องวันนี้เด่นซ้ำกันได้อพี่น้องเด้อ
บ่กล้าตัด
อ่าครับเด่นทั้งหนึ่งทั้งสอง นะครับ วงกลมให้เจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่งนาะปูเนาะ
อืม
ครับเจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่งท่านผู้ชม นะครับหนึ่งกับสองเด่นทั้งหนึ่งทั้งสองนาะปูเนาะ
อืม
อ่า นะครับห้าห้าศูนย์กับหกหนึ่งกับเจ็ดศูนย์เป็นตัวรองนะพี่น้องเด้อ
อืม
นะครับ
รุ่นเบิ่งจะมาบ่ จะเดินต่อบ่
จะเดินต่อบอนะปูเนาะ
อ่า
อืม
เดินพอได้หอละครั้งแล้วเนี่ยหอซุ้มประตูแล้วเนี่ย
สุ่มประตู
<laughs> หอละครั้ง
เออเอา นะครับท่านผู้ชมนะครับบ่าวเถาเขียนให้ได้พี่น้องได้อปูจะเขียนไออันนี้ป่ะครับตัวตัดบ่ปูหรือจังได
อืมบ่บ่เขียน
อ่ะนะครับปูตัดให้ก็คือหกศูนย์ปูว่าออกแล้วตัดนะครับหกศูนย์ หกสอง นะครับห้าหนึ่งนะครับตัวตัด แต่ว่าผู้ใดมักตัวตัดปูก็ติดไว้ได้อพี่น้องเด้อ
อืม
นะครับตัดตัวไหนเคยมาตัวนั้น <laughs> เอานะครับ
เน้นเน้นนี่แหละเนี่ยรักนี่แหละเนี่ยถ้าเน้น ถ้าเน้นนะ
เน้นคือทั้งหลักเจ็ดเล่นมาปัว
อืม
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองพี่น้องเน้นคักๆเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง
อ่า
นะครับ เอาพี่น้องเบ้าเท่าเขียนให้นะครับท่านผู้ชม มาเบิ่งน้ำกัน
อืม
นี่ เอฟ ซี นะครับเพิ่นก็ว่าให้เบ้าเท่าเขียนตัวใหญ่ๆให้แน่ นี่พี่น้อง นะครับหันให้แม่หมูเห็นน้ำท่านผู้ชม นะครับ สูตรทำเงินได้พี่น้องเด้อนะครับ
ทำเงิน
หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้อง หามาคาชอบนะครับครึ่งวันที่แล้วนี่ นะครับหกศูนย์มาศูนย์หกนะครับแต่ว่าบริมาตัวเน้นพี่น้อง
อืมมันมาตัวนี้
นะครับสูตรทำเงินนะครับได้ได้ตัวเก่าท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าปูเอาลักหน่วยสองนะครับเป็นตัวตั้งในการคำนวณ นะครับงวดก้อนออกอ่า
อืม
ห้าสองนะครับเก้าสองตั้งนะครับงวดที่ผ่านมาออกเก้าสองเก้าสองตั้งก็เลยเลขในตารางตัวตัวเก่านะปูเนาะ
อืมไปหมดเลย
อ่าห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง นะครับบอมักชุดที่ปูจับให้จับเอาในสูตรตารางนะพี่น้องเด้อ
อืม
นะครับเลขเด่นเลขวิ่งหนึ่งกับสองปูว่าเด่นทั้งสองตัวแมันบ่ปู
อืมอยู่ในของตัว
อ่านะครับ เอานะครับปูจับให้หาศูนย์หาหนึ่งหาสองนะครับหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับตัวเน้นได้พี่น้องได้ปูว่าถ้าหาลอตเตอรี่ท่านผู้ชมอ่าเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองปูว่าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับตัวรองคือห้าศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับจะเน้นแค่หาคู่นี่แหละแต่ว่าหาสองปูว่าเป็นตัวกันแล้วแต่ผู้มักนะครับเพราะว่าปูเน้นคือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองเน้นหลักเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเน้นครับคือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองนะครับหาศูนย์หกหนึ่งนี่ก็เป็นตัวร่องไว้พี่น้องนะครับอ่าหามาคาชอบหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อถ้าได้เดินเลยเดินดีนี่พี่น้อง
อืม
นะครับสูตรทำเงินถือว่าเดินดีนะปูเนาะ
อืม
สูตรนี้เดินดีอ่านะปูอ่าถ้าผู้ใดรอบปูกาฬสินธุ์กับผู้ใดพี่น้องใกล้ๆใกล้ๆมือผู้ใดพี่น้องนะครับจะได้โค้งสุดท้ายบ่แน่
อืมใกล้มือกัน ถ้าเพื่อ อืมถ้าเพื่อได้ขึ้นไปหาเพิ่น
อ่าปูว่าบ่แน่อาจจะได้ไปหาปูอยู่กาฬสินธุ์งวดนี้
อืม
อ่าเอานะครับแคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับสูตรทำเงินนะครับเน้นคักๆคู่ไหนปู
นะยังมักตัวนี้แล้วเนี่ย
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง
อืม
ให้หาลอตเตอรี่ไปเลย
อืม
อ่า
มักตัวมัก
มาคักเลย
อืม
สองคู่นี่
อืม
อ่าอ่าพี่น้องนะครับปูว่าเน้นสองคู่นี้นะครับผมหาได้โชคได้มานะพี่น้องเนาะ
อืม
หาได้ทำบุญอ่าอ่าช่อฟ้าพี่น้องซุ้มประตูนาวัดน้ำปูน้ำ
อืม
ปูกระสังมาและละเบ้าเท่ากะทำบุญน้ำปูก่อนปูเดินทางไปกะได้ทำบุญน้ำปูอยู่กับ เอฟ ซี นะครับมื้อนี้ก็มาทำบุญน้ำปูน้ำพี่น้องหาได้โชคได้มานอ่านะครับผมเอากราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงพอยังไม่ไงและกับทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับกราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสาธุครับปู